ไปดูเรื่องหนึ่งที่คนพูดกันมาหลายวันแล้วแล้วก็อยากใส่ใจกันมากจนกระทั่งล่าสุดมีการเปิดเผยนะคะว่ามีหนุ่มคนหนึ่งมาหลอกให้ดาราสาวรักค่ะถึงขั้นขอแต่งงาน
อ้อ
แล้วกลายเป็นว่ามีผู้หวังดีเป็น account อวตารมาบอกเธอว่าเธอรู้ไหมผู้ชายคนนี้สร้างโลกสองใบ
โอ้
สุดท้ายไปเจอว่าเรื่องนี้ผู้ชายคนที่สร้างโลกสองใบไม่ได้มีแค่เรื่องนั้นอย่างเดียวมีทั้งเรื่องของการไปแอบอ้างเบื้องสูงอีกแล้วล่าสุดเรื่องราวที่เกิดกับคุณคะน้ารินยารัตน์นะคะทำให้เธอรู้สึกไม่สบายใจจนต้องประกาศว่าโสดจ้าในช่วงของวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมาล่าสุดวันนี้คุณคะน้าเองมาเปิดเผยในรายการของพี่หนุ่มกรรชัยแล้วก็เดินทางต่อไปที่กองปราบคุณผู้ชมเดินทางไปพร้อมกับคุณกันจอมพลังนะคะที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางช่วงเย็นที่ผ่านมาค่ะเพื่อไปเข้าพบตำรวจนะคะแจ้งความดำเนินคดีกับไฮโซฮอต
ครับ
คุณผู้ชมยังจำไม่ได้ว่าไฮโซฮอตหน้าตาเป็นไงเป็นผู้ชายหนุ่มคนหนึ่งอะค่ะที่เขาใส่มาร์คทองคำอะค่ะ
ต้องต้องเรียกไฮโซเหรอคะพี่ปัด
นี่นี่ไง
อ๋อเขาเป็นไฮโซกำมะลอไง
เขาเรียกไฮโซกันทั้งประเทศอะ
อ๋ออ๋อ เอาเหรอ
เขาเขาเป็นคนที่ทุกคนรู้จักในแวดวงไฮโซนะแต่พอไปถามคนที่เป็นไฮโซจริงๆเขาบอกว่า
เออ
ไม่รู้จักใช่ไหม
ใครอะ ไม่เห็นรู้จักเลย
ไม่แต่ภาพที่เขาเอามาให้ดูไง มันก็ดูน่าเชื่อถือไง
เออ
เพราะว่าภาพที่เขาไปถ่ายกับใครต่อมิใครโอ้โฮ
เออมาร์คทองคำอีกดู
เอ
มีม้าทองคำ
หรูหรา
อ
ด้วยเขาจะต้องถ่ายม้าทองคำนะคะแล้วถ่ายรูปกับนี่ระดับอดีตนายกรัฐมนตรีคุณทักษิณชินวัตร
นี่ ๆเห็นไหม ระดับคุณทักษิณน่ะ ยังมีรูปคู่มาแล้ว
แล้วยังไม่รวมภาพจากกล้องวงจรปิดที่เห็นว่าไปหาคะน้าที่บ้านที่มีขบวนรถนะคะห้าคัน
ค่ะ
โอ้โฮ
เห็นว่าโอ้โหเข้าไปในหมู่บ้านยามเยิมยังตกใจไปหมดเลย
นี่ ๆ ๆเห็นไหม
อืม
ใครน่ะมาหาดารา
ยิ่งใหญ่มากเลยอ่ะ
คือจะเรียกยิ่งกว่าไฮโซก็ได้นะ
โอ้
เราเรียกว่าท่านได้เลยอะ
เออ เป็นการแอบอ้างนะคะตรงนี้วันนี้คุณคะน้ากับคุณกันจอมพลังก็บอกว่าเดี๋ยวเดินหน้าเอาผิดในคดีเรื่องของหมิ่นเบื้องสูงนะคะเห็นบอกว่าคุณคะน้ามากองปราบวันนี้เอาพยานหลักฐานต่างๆมีทั้งภาพคลิปเสียงแล้วก็แชทข้อความสนทนาที่มีเนื้อหาแอบอ้างสถาบันมามอบให้ทางตำรวจกองปราบนะคะเพื่อจะดูว่าการกระทำของผู้ชายคนนี้
เออ อืม
ที่เป็นอดีตแฟนของเธอเข้าความผิดใดบ้างนะคะอยากให้ตำรวจพิจารณาทุกแง่ทุกมุมแล้วก็ตั้งใจว่าจะเอาความเอาผิดกับนายฮอตอย่างเต็มที่เพราะหลังเกิดเหตุฮอตไม่ได้ติดต่อกลับมาหาคะน้าเลยค่ะ
เออ
คุณคะน้าบอกว่าเรื่องนี้มันต้องเอาเรื่องให้ถึงที่สุดเพราะที่ผ่านมาเขารอดไปแล้วหลายครั้งนะคะแล้วเห็นว่าคุณคะน้าบอกว่าเรื่องนี้มันกลายเป็นภัยสังคมด้วยนะคะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ยังคงต้องตามกันต่อเพราะว่าหลายคนก็สงสัยว่าขบวนรถที่มาเป็นพรวนแบบนี้ไปจับโป๊ะกันว่าก่อนหน้านี้ที่มีชาวจีนน่ะที่เขามาที่ประเทศไทยแล้วมีขบวนรถมา
อาๆ
อ๋อ
เจ้าเดียวกันหรือเปล่า
โอ้ได้เออใช่ใช่ใช่
เซอร์วิซเดียวกันหรือเปล่า?
เออบริการเดียวกันหรือเปล่านะคะเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบกันต่อเนื่องด้วยนะคะ
โอ้โฮ
โลกสองใบไม่พอเป็นโลกเสมือนด้วย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
รอการตรวจสอบนะครับ